D-MAX ALLNEW อ่าตัวนี้เป็น All New โฉมปี สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบห้า นะครับ อันนี้เป็นรถ สี่ ประตูนะครับผมอ่าอันนี้ลูกค้าเข้ามาติดตั้งลำโพงคอนโซล สาม นิ้วนะครับ
เกิดความรักครั้งใดบ่เคยได้ลุ้น
อ่านะครับ อันนี้ก็ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ
อยากจะเจอเนื้อคู่แต่ดันไปเจอเนื้อตมโดนเขาต้มซะจนเกือบ
อันนี้ลูกค้าใส่เสียงแหลมมาอยู่แล้วนะครับผมอันนี้ก็มาเพิ่มคอนโซลนะครับ อ่ารุ่นนี้นะครับไม่มี ลำโพงแถมมานะครับ แล้วก็ไม่มีสายมาให้ด้วยนะครับ ต้องมาติดตั้งใหม่นะครับ
พระเอกนักรักผู้กลายเป็นศพตอนจบเหมือนในละครไทยอยากจะมีใครไว้เกี่ยว
อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ฝั่งนี้ อ่า ฝั่งนี้ลูกค้ามี Defi อยู่นะครับ อ่า
เขาแมงเม่าเดินบินเข้ากองไฟเคยคิดว่ารักผุดผ่องยองใยแต่ยายพบรักที่มีไว้หลอกน้ำตาเราต้อง
อ่าก็
หัวเข่าเพราะเขาให้เรา
เล่นกับจอย Android นะครับ ลูกค้าใส่จอย Android มาอยู่แล้ว
ไม้เลื้อยจะวางไม้ปองอะไรไม้ดอก
อันนี้ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผม เอ่อ ใส่ฝาได้ปกติเลยนะครับ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรเลยครับ
เขาได้สวมกอดน้องเฝ้าคิดฮอดแต่
อ่า เนี่ยครับ กดลงไปก็สนิทเลยนะครับ
เขา
ก็เน้น standard เดิมๆเลยนะครับผม อ่า ลูกค้าที่
ต้องมาคอย
สั่งซื้อต่างจังหวัดนะครับ ก็ ทักได้เลยนะครับผมจัดส่งให้นะครับ พร้อมอุปกรณ์นะครับผม อ่า
เจ็บมาจนหัวใจ
ในชุดก็จะมีน็อตไปให้นะครับ แล้วก็สายด้วยนะครับผม อ่า ทำรับมือไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อไปติดตั้งเองนะครับ ผมก็สั่งได้เลยนะครับ
ดอกนี้เอาน้ำมาแทนหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวัง
อ่า นี่ก็เดี๋ยวใส่ฝาให้ดูนะครับ
บ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
อ่า นี่ครับ
จบ
แล้วกดเลยครับ นะครับ
คิดถึงใครบางคนบรรยากาศองศา ห้าสิบฟาเรนไฮต์
อ่า
Everyday ไม่ใช่วันธรรมดาเพราะฉันทำทุกๆวันให้เป็นวันวาเลนไทน์
ฝาสนิทดีนะครับ ไม่มีเพเยอไม่มีค้ำนะครับผม
อยู่ข้างในไม่หมด
อ่า เพราะตัวโครงดอกลำโพง
หน้าต่างบรรยากาศ feel เหมือนฉันเดินในทุ่งดอก
แต่งไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ใส่พอดีเป๊ะเลยนะครับ
ให้ฉันรักก็ไม่เคยคิดขวางฉันแค่เข้าใจว่ากุหลาบสวยงามพอเวลาผ่านไปทรมานพิษน้ำรักของเรานั้นเป็นเพียงข้อสันนิษฐานฉันเลยวาดภาพไปไกลเพราะฉันมองฝันนี้หวานเพราะเธอเข้ามาเหมือนกับ
อ่าครับผม อ่าสำหรับวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผมกับงานติดตั้ง
ต้องยอมปล่อยฉันไปพร้อมกับคำอธิษฐาน
ลำโพงคอนโซล สาม นิ้วตรงรุ่นนะครับผมอ่า
แต่ว่าเขาได้สวมกอด
สินค้ารับประกันเคลมฟรีหนึ่งปีนะครับ เล่นเสียเล่นไหมเข้ามานะครับผมเปลี่ยนให้ฟรีนะครับผม หนึ่งปีดูแลให้ฟรีครับผม
คนที่ทำก็คือเฮาต้องมาคอย
ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดจะจัดส่งให้นะครับผมฟรีนะครับผม อ่า แล้วก็สั่งไปไม่ต้องกลัวติดตั้งไม่ได้นะครับผมวิดีโอคอลมาได้นะครับผม
เซเว มาหลอกให้ฮักแล้วน้องก็
อ่าสำหรับอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณครับ
กุหลาบดอกนี้เอาน้ำมาแทงหัวใจเหตุจังใดก็บอกเคยสมหวัง หัวใจมันสิพังบ่มีไผฮักก็บ่เป็นหยัง
กุหลาบแล้วเด้อพอแล้วความรั ไม่ขาว